ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบชุดความดันลบเข้ากับตัวเต็นท์นะครับผมก็ ชุดความดันลบที่ทาง AI ทำการผลิตขึ้นมานะครับ เมื่อทางผู้ใช้งานได้รับแล้วเนี่ยจะเห็นว่าจะมีลักษณะของเป็นตู้นะครับตู้ที่สร้างความดันลบและมีฟิลเตอร์อยู่ข้างในนะครับจะมีปลายท่อฝั่งนี้นะครับซึ่งจะมี butterfly valve อยู่ ในส่วนของ butterfly valve เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ในการปรับความแรงในการดูดนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะเริ่มประกอบใช้งานเนี่ยผมแนะนำให้ทำการ นะครับ คลาย สลักตัวนี้นะครับแล้วก็หมุน ให้มาตั้งฉากนะครับเพื่อเป็นการปิดนะครับจะสังเกตได้จากรูฝั่งนี้นะครับว่าตัว butterfly valve เนี่ยมันจะปิดบล็อกทางเดินของอากาศอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกในการเริ่มทำการประกอบเนี่ย เราจะมี ในการต่อกับเต็นท์นะครับเราจะใช้เป็นท่อ flex นะครับท่อนี้นะครับเราจะทำการประกอบท่อ flex อันนี้นะครับเข้ากับตัว tube ของเราตรงนี้นะครับโดยเราจะใช้ เป็นเข็มขัดล็อกตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำการประกอบท่อ flex เข้ากับตัว tube เราให้เราทำการขันรัดเข็มขัดให้แน่นนะครับให้กระชับนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยผู้ใช้ควรจะระวังในเรื่องของความเสียหายจากการขันแน่นเกินไปนะครับอาจจะทำให้ท่อเนี่ยมีการฉีกขาดได้นะครับเราจะใช้ท่อปลายของท่อ flex อีกฝั่งหนึ่งนะครับทำการเชื่อมกับตัวหน้าแปลนที่ทางเต็นท์เนี่ยได้ออกแบบรอไว้อยู่นะครับซึ่งอาจจะใช้เป็นลักษณะของเข็มขัดรัดแบบเดียวกันนะครับในการขันให้แน่นที่ฝั่งเต็นท์เหมือนกันนะครับ ข้อควรระวังก็คือพยายามอย่าให้ตัวท่อ flex เนี่ยมีความตึงเกินไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงในการฉีกขาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการประกอบ ทั้งตัวท่อ flex เข้ากับตัวเครื่องทำความดันลบนะครับและตัวท่อ flex เนี่ยเข้ากับฝั่งของเต็นท์ตัวนี้จะเป็นตัว เกจที่ใช้บอกความดันภายในเต็นท์นะครับ หลักการทำงานของมันเนี่ยคือมันจะวัดความดันภายในเต็นท์เทียบกับความดันบรรยากาศภายนอกนะครับ ซึ่งความดันภายในเต็นท์เนี่ยจะถูกวัดด้วยสายเป็นท่อลมตัวนี้นะครับ ท่อลมตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมต่ออยู่กับเกจตัวนี้นะครับและก็ทำการเดินสายเข้าไปข้างในห้องนะครับ ซึ่งแนะนำให้สายของตัวนี้เนี่ยเข้าไปอยู่บริเวณ กลางของเต็นท์นะครับเพื่อวัดความดันภายในจริงๆของเต็นท์ให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็เมื่อเราทำการเดินสายท่อลมตัวนี้เข้าไปในเต็นท์เสร็จแล้วนะครับสิ่งถัดไปที่ควรจะทำก็คือเราต้องมาเช็ค ตำแหน่งของเข็มนะครับว่าเข็มเนี่ยอยู่ที่ศูนย์หรือยัง นะครับถ้าเกิดเข็มมันยังไม่อยู่ที่ศูนย์นะครับเราสามารถทำการปรับโดยใช้ไขควงหัวแบนนะครับ ทำการหมุนตรงนี้นะจะมีที่ให้เราสามารถทำการหมุนได้อยู่นะครับเพื่อ setting ให้เข็มของเราเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งศูนย์พอดีนะครับ เมื่อเราทำการ setting ตัวเข็มของ pressure gauge แล้วนะครับ ถัดไปนะครับคือทำการเริ่ม operate เครื่องนะครับ ให้เราทำการเปิดเครื่องนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า pressure gauge เนี่ยอาจจะมีการขยับนะครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมระดับความดันลบภายในห้องได้จากการปรับที่ butterfly valve นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในการปรับใช้งานเนี่ยให้เราค่อยๆ ปรับมาทีละ step นะครับ และเช็ค cross กับตัว pressure gauge นะครับ แรงดันลบภายในที่เราต้องการหรือเราแนะนำเนี่ยอยู่ระหว่าง5ลบ5ถึงลบ10 PA นะครับ ให้เราทำการปรับนะครับให้ได้ระดับของแรงดันนะครับ เมื่อเราได้ระดับแรงดันที่ต้องการแล้วนะครับอยู่ระหว่างแถบสีเขียวตรงนี้จะมีแถบสีเขียวบอกอยู่ สีเขียวคือแถบที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดเป็นสีแดงฝั่งขวาคือติดลบมากเกินไปนะครับ ให้ทำการเบาเบาหรือว่าปรับ butterfly valve ลง แต่ว่าถ้าเกิดอยู่สีแดงฝั่งซ้ายนะครับ หมายถึงว่าความดันมันยังไม่ติดลบเพียงพอให้ทำการเปิด butterfly ให้กว้างขึ้นนะครับ เมื่อทำการ setting ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการล็อกตำแหน่ง butterfly valve นะครับ ให้กระชับนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนของการประกอบเข้ากับเต็นท์และ setting ความแรงของ blower ให้มีระดับ pressure ลบที่เหมาะสมครับ